แรงงานข้ามชาติคือกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย แต่อีกด้านหนึ่งกลุ่มแรงงานเหล่านี้ยังเผชิญข้อจำกัดในการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ ทั้งอุปสรรคด้านภาษา วัฒนธรรมและความเข้าใจในระบบสาธารณสุข หนึ่งในกลไกสำคัญช่วยลดช่องว่างคือ อาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าว หรืออสตอสตคือกลุ่มอาสาสมัครที่เป็นแรงงานข้ามชาติด้วยกันเอง ทำหน้าที่คล้ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม มีเป้าหมายเฉพาะดูแลกลุ่มแรงงานข้ามชาติและกลุ่มชาติพันธุ์ในชุมชนและสถานประกอบการ ด้วยความเข้าใจภาษาและวัฒนธรรม ทำให้สามารถเข้าถึงเพื่อนแรงงานได้อย่างใกล้ชิด และสร้างความไว้วางใจในการดูแลสุขภาพ บทบาทสำคัญคือการเป็นด่านหน้าในการคัดกรองและเฝ้าระวังโรค ตั้งแต่การสังเกตอาการป่วยเบื้องต้น ให้ความรู้เรื่องสุขอนามัย ไปจนถึงการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ เช่น โรคโควิด สิบเก้า วัณโรค และโรคติดต่อในแรงงานข้ามชาติ ช่วยลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดในชุมชนและสถานประกอบการ นอกจากการเฝ้าระวังโรคยังทำหน้าที่เป็นผู้สื่อสารและล่ามช่วยอธิบายสิทธิด้านสุขภาพ การเข้าถึงบริการของรัฐ และประสานงานระหว่างแรงงานข้ามชาติกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไทย ทำให้การดูแลรักษาเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงเป็นกลไกสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำด้านสาธารณสุข และสร้างความปลอดภัยด้านสุขภาพให้กับสังคมไทยโดยรวมอสตจึงไม่ใช่เพียงอาสาสมัครด้านสุขภาพ แต่คือสะพานเชื่อมใจที่ทำให้แรงงานข้ามชาติสามารถเข้าถึงการดูแลสุขภาพได้อย่างเท่าเทียม และเป็นพลังสำคัญในการคุ้มครองสุขภาพของทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย